เด็กหญิง นิยาย
สามภพสามชาติยากพบพาน บทที่ 3โหลซื่ออี้ได้แต่จ้องปลายรองเท้าตัวเองอย่างเหม่อลอย ความตื่นตระหนกที่นางเจอวันนี้มีมากกว่าเมื่อคืน คงต้องค่อยๆลำดับเรื่องราวอีกครั้งอย่างช้าๆ เพียงแต่ตอนนี้นางจะลำดับเหตุการณ์อย่างไรดี นางไม่อาจทนฟังน้ำเสียงที่คุ้นเคยนี้ดังขึ้นข้างหูอยู่ตลอด หมาป่าหนีไปเองงั้นหรือ แล้วเป็นเวลาใด นำยันที่เจ้าว่ามาให้ข้าดูสักหน่อยจะได้หรือไม่ ของสิ่งนี้ได้มาจากที่ไหน ยิ่งฟังก็ยิ่งปวดใจ ราวกับมีมีดทื่อๆลับไปลับมาในโสตประสาท โหลซื่ออี้กำสมุดบัญชีนั่น คำหยาบคายทั้งหลายจุกอยู่ที่คอหอยแล้ว ในตอนนี้เอง นางเพิ่งได้ยินซ่งลี่เหยียนถาม เท่าแก่เนี้ยโหล โหลซื่ออี้สะดุ้ง รีบดึงความคิดที่เลื่อนลอยกลับมา นางเงยหน้าขึ้น พยายามขยับมุมปากฉีกไปทางใบหู แล้วใช้น้ำเสียงที่คิดว่าเป็นกันเองที่สุดเอ่ยว่า มีเรื่องใดหรือเจ้าคะ ซ่งลี่เหยียนจ้องนางนิ่งครู่หนึ่ง เขาเคยพบเจอปีศาจสารพัดรูปแบบ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกใบหน้าของมนุษย์ทำให้ตกใจ หญิงสาวหน้าตางดงาม จู่ๆก็มีสีหน้าของฆาตกรอำมหิต นางดูเหมือนจะแสยะยิ้มให้เขาเสียด้วย หลีเสี่ยวเอ้อที่อยู่ด้านข้างเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดี จึงรีบกระแอมเบาๆ พร้อมกับชี้ไปที่แผ่นยันในมือของเฒ่าแก่เนี้ย เอ่ยเตือนเบาๆว่า เมื่อครู่ไต่เท้าถามว่ายันพวกนี้ได้มาจากไหนนะขอรับ โหลซื่ออี้ตั้งสติได้ รีบยกมือแตะผมก่อนจะยื่นแผ่นยันให้ ข้าซื้อจากนักพจน์พเนจร ราคาแผ่นละ5 อีแปะ เขาว่าใช้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ซ่งลี่เหยียนยื่นมือออกมา นิ้วมือที่เห็นข้อนิ้วแต่ละข้ออย่างชัดเจนนั้น ให้ความรู้สึกเย็นเล็กน้อย เมื่อแตะถูกปลายนิ้วของนางอย่างไม่ตั้งใจขณะรับของ เขาดึงมือกลับอย่างนุ่มนวล กลายเป็นโหลซื่ออี้ที่ตกตะลึง ความปวดร้าวจากก้นบึ้งหัวใจแผ่ซ่านไปทั่วร่าง จนนางถึงกับตัวสั่นอย่างไม่อาจควบคุม มารดามันเถอะ คราวนี้นางทนไม่ไหว เผลอหลุดคำหยาบออกมาเต็มๆ ซ่งลี่เหยียนอึ้งงัน โหลซื่ออี้พูดต่อด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยว <coughs> ยันนี้ หากใช้งานกระทันหันมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านนักพรตเคยบอกไว้เจ้าค่ะ นางพูดแล้วก็ยิ้มแย้มอย่างเป็นธรรมชาติ ริมฝีปากสีแดงเรื่อนั้นเม้มเข้าหากัน เผยให้เห็นใบหน้าใสซื่อบริสุทธิ์ไร้พิษภัย ราวกับว่าใบหน้าที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวเมื่อครู่ เป็นเพราะอาการตาลายของเขาเท่านั้น ซ่งลี่เหยียนหลุบตาลงต่ำเล็กน้อย กวาดมองยันในมือครู่หนึ่ง ไม่คาดว่าในยุคนี้ยังมีคนเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจแบบนี้อีก ใต้เท้าไม่เชื่อหรือเจ้าคะ เหลาซื่ออี้เอียงคอ ข้าว่านะ เชื่อก็ยังดีกว่าไม่เชื่อ ท่านลองคิดดูสิ ถ้าไม่มียันแผ่นนี้ เมื่อวานอาจมีคนในโรงเตี๊ยมต้องเอาชีวิตมาทิ้งก็เป็นได้ เหลวไหล ซ่งลี่เหยียนเก็บยันแผ่นนั้นไว้ในแขนเสื้อ เอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์มา ปีศาจทั้งหลายก็ถูกกำจัดจนหายไปจากโลกนี้ พร้อมกับสำนักสั่งชิงแล้ว ราชสำนักเองก็มีประกาศอย่างเป็นทางการ มิให้ผู้ใดพูดถึงภูตผีปีศาจหรือสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้อื่น ก่อนที่เถ้าแก่เนี้ยโหลจะพูดอะไร โปรดตรองดูอย่างรอบคอบด้วย โหลซื่ออี้สะอึก นางเบ้ปาก ก้มหน้าให้อย่างว่าง่าย ใต้เท้ากล่าวได้ถูกต้อง พูดโกหกหน้าตายอย่างนี้ นางก็ไม่มีอะไรจะโต้แย้ง แค่พยักหน้ารับก็จบกันซ่งลี่เหยียนดูเหมือนมิค่อยพอใจนัก กับท่าทีและน้ำเสียงที่เหมือนขอไปทีของนาง เขาเบือนหน้าหนี ในโรงเตี๊ยมมีกลิ่นอับ ซ่งซิน จุดธูป ขอรับ ธูปที่ดูธรรมดาสามัญแท่งหนึ่งถูกนำมาปักอยู่ตรงหน้าเทพเจ้าโชคลาภที่นางบูชาอยู่ โหลซื่ออี้เหล่ตามอง พลางด่าในใจว่าเรื่องมากเสียจริง หาเรื่องให้นางไม่พอ ยังจะมาหาเรื่องเทพโชคลาภของนางอีกด้วย แต่เมื่อควันสีน้ำเงินอมเขียวลอยขึ้นในอากาศ สีหน้าของโหลซื่ออี้พลันแปรเปลี่ยน นางก้าวพรวดไปข้างหน้า โดยไม่สนใจสิ่งใด แล้วตบสมุดบัญชีในมือลงบนปลายธูปที่มีประกายไฟวูบวาบ ธูปหอมที่เพิ่งจุดติดกลับถูกปกน้ำมันของสมุดบัญชีตบลงมา มีเสียงดังซือคำหนึ่ง ควันลอยฟุ้งในอากาศพลันสลายไปอย่างรวดเร็ว โหลซื่ออี้กลั้นหายใจ สีหน้าของนางเคร่งเครียดอย่างยิ่ง รอจนเห็นว่าไม่มีควันธูปออกมาแล้ว จึงได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเก็บสมุดบัญชีขึ้นภายในห้องโถงเงียบกริบ เมื่อโหลซื่ออี้รู้สึกตัวอีกครั้ง ว่าคนที่นั่งอยู่ด้านข้างเป็นใคร นางถึงกับหันหน้ากลับมาประสานสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับซ่งลี่เหยียน เถ้าแก่เนี้ยคล่องแคล่วว่องไวสมกับที่รอดพ้นจากกรงเล็บหมาป่ามาได้ นายอำเภอคนใหม่เคาะโต๊ะเบาๆ ยิ้มแค่ปากแต่ไม่เลยไปถึงดวงตา เหงื่อเย็นบนตัวโหลซื่ออี้ไหลพรูทันที นางยกสมุดบัญชีบังไว้ด้านหน้า อธิบายว่า กลิ่นธูปหอมนี้ฉุนเกินไป เกรงว่าจะไม่ดีต่อร่างกาย ข้ามีธูปที่กลิ่นเบากว่านี้ จะนำมาให้ใต้เท้าจุดดีหรือไม่ แขนเสื้อของนางกระผ่านเก้าอี้ แต่กลับถูกซ่งลี่เหยียนคว้าเอาไว้ เขาลุกขึ้นยืน ก้าวช้าๆมาหยุดเบื้องหน้า แล้วหลุบตามอง ถ้าข้าชื่นชอบธูปชนิดนี้ อยากจะจุดมันเล่า โหลซื่ออี้หน้าบึ้ง ทั้งสองอยู่ใกล้กันอย่างยิ่ง ใกล้จนนางได้กลิ่นกายของเขาชัดเจน เริ่มแรกเป็นกลิ่นกำยานหนักๆ แต่เมื่อดมอีกครั้งจะได้กลิ่นหอมของขี้เถ้า กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่นางทั้งรักทั้งชัง นางเคยนอนหลับสนิทภายใต้กลิ่นหอมนี้ เคยพานพบกับความเศร้าราวกับใจจะขาดก็เพราะมัน บัดนี้เมื่อได้ดมอีกครั้ง กลับรู้สึกราวกับจะขาดใจ ใบหน้าของโหลซื่ออี้เริ่มซีดขาว มือไม้สั่นระริก นางเอียงหน้าไปอีกทาง พยายามใช้น้ำเสียงราบเรียบตอบเขา ในเขตอำเภอฝูอี้ อย่างไรเสียใต้เท้าก็เป็นใหญ่ จะชอบอะไร อยากทำอะไร ข้าคงห้ามไม่ได้ ความรู้สึกของซ่งลี่เหยียนบอกเขาว่า เถ้าแก่เนี้ยคนนี้มีปัญหา และเป็นปัญหาที่ใหญ่มากด้วย เถ้าแก่เนี้ยรู้จักธูปชนิดนี้ด้วยหรือ เขายื่นมือหยิบธูปออกจากกระถางหน้าแท่นบูชาด้านหลัง แล้ววางไว้เบื้องหน้านาง โหลซื่ออี้ไม่มอง ได้แต่โบกสมุดบัญชี ข้าจะไม่รู้จักได้อย่างไร ก็ธูปไม้กฤษณามิใช่หรือ ร้านขายธูปบนถนนติดกันก็มีขาย งั้นหรือ เขาพยักหน้า ส่งธูปดอกนั้นให้ซ่งสวิน แต่สายตากลับจับจ้องที่โหลซื่ออี้ด้วยความสงสัยระคนค้นหา โหลซื่ออี้แซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ก้มหน้าพลิกสมุดบัญชีต่อ ควันสีเขียวอมน้ำเงินลอยอบอวนไปทั่วห้องโถง ไม่นานก็ลอยผ่านหน้าต่างและบันได ออกไปทางเรือนด้านหลังและชั้นสองของโรงเตี๊ยม ถ้าหากคนที่อยู่ในนี้ได้เห็นควันธูป พวกเขาจะต้องประหลาดใจมาก แค่ธูปผอมๆที่ยาวไม่ถึงครึ่งท่อนแขน กลับมีควันกระจายออกมาราวกับน้ำตก ควันที่ว่าลอยละล่อง ม้วนตัวไปทั่วทุกแห่งหนในโรงเตี๊ยมอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ทว่านอกจากโหลซื่ออี้กลับไม่มีใครมองเห็นมัน แต่ถึงโหลซื่ออี้จะมองเห็น นางก็ก้มหน้าแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นี่เป็นธูปดับจิต เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของสำนักสั่งชิง เมื่อใดที่จุดมันขึ้นมา ไอปีศาจที่อยู่ในรัศมี109จะต้องดับสูญ เรียกได้ว่าเป็นของวิเศษชั้นยอด อีกทั้งยังมีราคาแพง ขาย10ตำลึงเงินต่อ1ดอก แล้วยังไม่ยอมลดราคาอีกด้วย มีเงินย่อมเป็นเรื่องดี โหลซื่ออี้คิด แค่ไอปีศาจเล็กน้อยก็มีค่าให้ใช้เงินถึง10ตำลึงแล้ว ควันธูปลอยมาปกคลุมถึงหัวเข่าของนาง แต่นางกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ซ่งลี่เหยียนสังเกตอย่างไม่วางใจอยู่ชั่วขณะ จากนั้นเขาก็จำเป็นต้องละทิ้งความสงสัย เฒ่าแก่เนี้ยคนนี้เห็นทีคงไม่ใช่ปีศาจ เพราะไม่มีปีศาจตนใดที่จะยืนอยู่ภายใต้ควันธูปดับจิตได้ แต่ในเมื่อธูปดับจิตไม่เป็นอันตรายต่อนาง แล้วนางจะเครียดไปทำไม ใต้เท้า ผู้ชันสูตรฉีมีความคืบหน้าขอรับ ซ่งลี่เหยียนดึงความคิดกลับมา เดินนำคนอื่นไปยังเรือนด้านหลัง โหลซื่ออี้ย่อมตามไปด้วย หลังจากปัดผ้าม่านหน้าประตูเรือนด้านหลัง นางหยุดถามหลีเสี่ยวเอ้อไปประโยคนึงว่า คนล่ะ หลีเสี่ยวเอ้อตอบเสียงต่ำ ไปแล้ว นางถอนหายใจเบาๆเฮือกนึง ทิ้งผ้าม่านแล้วก้าวข้ามธรณีประตู ศพชายที่อยู่บนกำแพงเรือนด้านหลังถูกนำลงมา ปิดร่างด้วยผ้าดิบสีขาว นักชันสูตรศพที่สะพายกล่องไม้คำนับให้ซ่งลี่เหยียนอย่างนอบน้อม ใต้เท้า ชายผู้นี้ตายเนื่องจากถูกสัตว์ร้ายกัดเข้าที่ลำคอ อวัยวะภายในไม่เหลือ จากรอยขีดข่วนบนตัวและรอยเลือด เห็นได้ชัดว่ามิได้ตายในโรงเตี๊ยมแห่งนี้ ซ่งลี่เหยียนพยักหน้า เขารับบันทึกที่นักชันสูตรศพบันทึกไว้มาอ่านดูอีกครั้ง นำศพกลับไปชันสูตรอีกครั้งที่โรงเก็บศพ ส่วนเรื่องด้านหลังนี้ยังต้องปิดเอาไว้ชั่วคราว ฟังครึ่งประโยคแรก โหลซื่ออี้ก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วย รู้สึกว่าคนผู้นี้ทำงานรอบคอบ แต่พอได้ยินครึ่งประโยคหลัง นางถึงกับกระโดดผลุงออกมา ใต้เท้า ผู้ชันสูตรก็พูดแล้วว่านี่มิใช่สถานที่เกิดเหตุ ทำไมยังต้องปิดอีก ซ่งลี่เหยียนเอียงคอมองนาง ก่อนที่คดีจะยุติ ที่แห่งนี้สมควรปิดเอาไว้ชั่วคราว นี่เป็นกฎ แล้วกิจการของนางจะทำอย่างไร โหลซื่ออี้ลอบกระทืบเท้าอย่างไม่พอใจ คิดจะเอ่ยปากโต้แย้ง แต่เมื่อมองหน้าเขา นางก็ต้องกลืนคำพูดทั้งหมดลงไป เหลือเพียงสีหน้าที่บิดเบี้ยว แม้แต่ดอกเหมยที่ประดับอยู่กลางหน้าผาก ก็มองคล้ายกับกรงเล็บสุนัข เถ้าแก่เนี้ยมีอะไรอยากพูดหรือ ซ่งลี่เหยียนเอียงคอมองอีกฝ่าย โหลซื่ออี้กัดฟันยิ้มตอบ ข้าหรือจะกล้า ใต้เท้าบอกว่าปิดก็ต้องปิด สงสารก็แต่คนงานในร้านเท่านั้น ไม่รู้เดือนต่อไปจะได้กินอิ่มท้องหรือไม่ ว่าแล้วก็ทำท่าทำทางยกแขนเสื้อขึ้นมาซับน้ำตา ฮั่วเหลียงแอบประเมินสีหน้าของใต้เท้า เกิดความรู้สึกหวาดหวั่นแต่เขากลับได้ยินซ่งลี่เหยียนเอ่ยเสียงเนิบนาบว่า เถ้าแก่เนี้ยวางใจเถอะ กิจการของโรงเตี๊ยมข้าย่อมมิอาจทำให้เสียหาย เอาอย่างนี้ดีหรือไม่ จวนนายอำเภอยังต้องซ่อมแซม ทำให้ข้าเข้าออกไม่สะดวก ในเมื่อโรงเตี๊ยมของเจ้าอยู่ห่างที่ว่าการอำเภอไม่มาก ข้าก็จะช่วยอุดหนุนด้วยการพักที่นี่สัก 2-3 วัน รอจนคดียุติแล้วค่อยไป โหลซื่ออี้ตกตะลึง ถ้าคนที่พูดเป็นนายอำเภอทั่วไป นางคงคุกเข่าโขกศีรษะให้อย่างซาบซึ้ง พร้อมกับเอ่ยคำยินดีต้อนรับ ที่เขาเข้าพักอย่างตื่นเต้นดีใจ แล้ววิ่งไปหยิบผ้าแดงที่เก็บไปเมื่อเช้ามาแขวนไว้หน้าประตู แต่เหตุการณ์ตอนนี้ทำให้นางยิ้มไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ ได้แต่ยืนแข็งทื่อกำมือเข้าหากันแน่น ทำไม เถ้าแก่เนี้ยไม่พอใจงั้นหรือ เปล่า โหลซื่ออี้สูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนฉีกยิ้มอย่างตั้งใจ ข้าจะไม่พอใจได้อย่างไร ใต้เท้าอุตส่าห์ลดตัวมาพักที่นี่ ย่อมถือเป็นเกียรติสูงสุดของโรงเตี๊ยมจางเติงของข้า เสี่ยวเอ้อ รีบเข้าไปเก็บกวาดห้องพักแขก ขอรับ ใต้เท้า ฮัวเหลียงเหมือนไม่วางใจ หากท่านจะพักอยู่ที่นี่ ควรส่งคนมารักษาความปลอดภัยมากสักหน่อย ไม่ต้อง ซ่งลี่เหยียนหมุนตัวกลับไปทางห้องโถงด้านหน้า พวกเจ้าทำงานตามปกติก็พอ ท่านนายอำเภอกล่าวเช่นนี้ แต่ฮั่วเหลียงกลับไม่ยินยอม รีบเดินตามออกไป ฮั่วเหลียงไม่วายดึงแขนเสื้อโหลซื่ออี้ที่อยู่ด้านข้าง เท่าแก่เนี้ยท่านต้องตั้งใจต้อนรับสักหน่อยนะ หากใต้เท้าพักอยู่ที่นี่จริง แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรล่ะก็ จะยุ่งยากทีเดียว โหลซื่ออี้ยิ้มให้เป็นการรับคำ ในใจคิดว่ายังจะต้องห่วงคนผู้นี้ไปทำไม เขาไม่ทำให้คนอื่นยุ่งยาก ก็นับว่าดีมากแล้ว ก่อนหน้านี้นางคิดไม่ตกว่าเหตุใดปีศาจหมาป่าที่ดุร้ายขนาดนั้น อยู่ๆกลับชะงักชะงันไปอย่างกระทันหัน ถึงขนาดมีความหวาดกลัวแฝงอยู่ในแววตา ก่อนจะหนีจาก แต่หลังจากที่เห็นนายอำเภอคนใหม่แล้ว โหลซื่ออี้พลันเดาได้ถึงสาเหตุ เมื่อคืนเขาจะต้องมาถึงอำเภอเอียนเสียพอดี จากถนนสายนี้ไปยังจวนนายอำเภอ พวกปีศาจที่อยู่ในรัศมี10 จั้งย่อมต้องล่าถอยด้วยความเกรงกลัว เรียกได้ว่าเขาบังเอิญช่วยชีวิตนางเท่านั้น คาดว่าเขาคงมีพลังวัดแก่กล้ามิใช่เล่น แต่ยังมาเอ่ยปากกับนางว่าตนไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเชอะหลังจากติเตียนอยู่ในใจ 2-3 ประโยค โหลซื่ออี้ก็กวักมือเรียกปันชุนที่อยู่ด้านข้าง ออกคำสั่งกับนางว่า สั่งห้องครัวจัดเตรียมของว่างให้ใต้เท้า เจ้าค่ะ ควันของธูปดับจิตสลายไปจนหมดสิ้น ภายในโรงเตี๊ยมดูสดชื่นขึ้นไม่น้อย ซ่งลี่เหยียนก้าวตามเสี่ยวเอ้อขึ้นไปชั้นสอง เห็นหน้าประตูห้องพักห้องแรกติดป้ายเอาไว้ว่า ห้องเทียนจื้อหมายเลข1ก็ผลักเข้าไป ด้านในมีแต่ฝุ่นจับเต็มไปหมด ขอไต่เท้าอย่าได้ถือสา ห้องนี้ไม่มีใครมาพักนานแล้วขอรับ หลีเสี่ยวเอ้อยิ้มประจบ ก่อนจะเข้ามาปัดกวาดเช็ดถู เปลี่ยนที่นอนปลอกหมอนเสียใหม่ ประเดี๋ยวข้าน้อยจะรีบทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต้องขอให้ไต่เท้ารอสักครู่ ซ่งสินยืนอยู่ด้านหลังซ่งลี่เหยียน หัวคิ้วขมวดเข้าหากันแน่น ไต่เท้า ท่านแน่ใจว่าจะพักอยู่ที่นี่หรือ ในเมื่อมาถึงแล้วก็พักที่นี่แหละ ซ่งลี่เหยียนก้าวข้ามธรณีประตู เช็ดเก้าอี้ให้สะอาดแล้วนั่งลง มองหลีเสี่ยวเอ้อที่กำลังวุ่นวายกับการทำความสะอาด เถ้าแก่เนี้ยของเจ้าเปิดโรงเตี๊ยมนี้มานานเท่าไหร่แล้ว หลีเสี่ยวเอ้อหยุดคิดเล็กน้อย ก่อนจะตอบยิ้มยิ้ม ข้าน้อยก็ไม่ค่อยแน่ใจ น่าจะหลายปีแล้วขอรับ เถ้าแก่เนี้ยของเราเป็นคนอาภัพ ได้ยินว่าเคยมีคู่หมาย แต่ฝ่ายชายอายุไม่ยืน ป่วยหนักก่อนเข้าพิธี ถ้าจะแต่งงานใหม่ก็ดูไม่เหมาะสม ดังนั้นเถ้าแก่เนี้ยเลยออกมาทำการค้า ประหลาดดี ซ่งลี่เหยียนถามต่อ แล้วโรงเตี๊ยมนี้เคยมีคนน่าสงสัยมาพักบ้างหรือไม่ ดูท่านถามเข้า โรงเตี๊ยมของเรามีคนเข้าออกอยู่ตลอด คนประเภทไหนก็มีทั้งนั้น จะบอกว่าใครน่าสงสัย ไม่น่าสงสัย ก็คงบอกไม่ถูก หลีเสี่ยวเอ้อปูที่นอนเรียบร้อยแล้ว ก็หันกลับมายิ้ม ถ้าไต่เท้ามีอะไรจะสั่งข้าน้อยก็เรียกได้เลย ข้าน้อยจะมารับใช้ รบกวนแล้ว ประตูห้องปิดเข้าหากัน ซ่งสินผลักหน้าต่างออกอย่างรังเกียจ เขาเห็นประตูเล็กของเรือนด้านหลังพอดี ตอนนี้เถ้าแก่เนี้ยที่ชื่อโหลซื่ออี้กำลังต่อรองราคากับคนที่นำผักมาส่ง จินละห้าอีแปะ ไหน เจ้าให้ข้าดูหน่อยสิ ว่าผักกาดขาวของเจ้าชุบทองหรือไม่ กินแล้วชุบทองมันจะติดฟันไหม เถ้าแก่เนี้ย พวกเราได้กำไรนิดเดียวเท่านั้น ใครๆก็ได้กำไรนิดเดียวกันทั้งนั้นแหละ หลายปีมานี้ข้าสั่งผักของเจ้าก็เพราะราคาถูก ถ้าเจ้าคิดจะขึ้นราคาอย่างนี้ ข้าจะไปหาป้าชัยซื้อของจากนางดีกว่า ปากคอเราะร้าย พูดจาไม่ไว้หน้าใคร ทั้งๆที่เป็นหญิงงาม แต่กลับเหม็นกลิ่นทองแดงไปทั้งตัว ไม่ว่าใครเห็นก็ย่อมไม่สบายใจ เถ้าแก่เนี้ยคนนี้เค็มจริงๆ ซ่งสินอดบ่นขึ้นมาไม่ได้ ซ่งลี่เหยียนลุกขึ้นเดินไปมองแวบหนึ่ง ซ่งสิน เจ้าว่าเถ้าแก่เนี้ยคนนี้มีปัญหาหรือไม่ ใต้เท้าสงสัยว่านางเป็นปีศาจหรือ ซ่งสินรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ธูปดับจิตก็จุดไปแล้ว ถ้านางเป็นปีศาจจะต้องเผยร่างเดิมไปนานแล้ว แต่โรงเตี๊ยมแห่งนี้มิได้มีไอปีศาจแค่ไอเดียว ซ่งลี่เหยียนกล่าว ฝุ่นที่ติดบนรองเท้าของหัวเดี่ยงได้มาจากที่นี่ มีกลิ่นเหม็นคาวของปีศาจหมาป่าก็จริง แต่ยังมีกลิ่นหอมหวานของปีศาจจิ้งจอกปะปนมาด้วย จิ้งจอกหรือขอรับ ซ่งสินส่ายหน้า ถ้าหากเถ้าแก่เนี้ยเป็นปีศาจจิ้งจอกจริง นางจะกล้าเข้าใกล้ใต้เท้าขนาดนี้ได้อย่างไร สำนักสั่งชิงเป็นสำนักปราบปีศาจมานานหลายรุ่น ใต้เท้าของเขาเป็นศิษย์สายตรงที่เก่งกาจมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปีศาจตนใด หากได้เห็นใต้เท้าก็ยังต้องเดินอ้อมไปอีกทาง ไปตรวจดู ซ่งลี่เหยียนหลุบตา คิดถึงแววตาที่เถ้าแก่เนี้ยมองเขาแล้วก็นิ่วหน้า ให้ตรวจสอบเรื่องของนางขึ้นไป3รุ่น ขอรับ โหลซื่ออี้ที่อยู่ประตูเรือนด้านหลังเจรจาราคาได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็เบี่ยงตัวให้คนส่งผักเข้ามา นางหันหลังไปอย่างไม่ตั้งใจ พลันพบว่ามีคนมองมาจากชั้นสอง นางหยุดชะงัก ก่อนจะโบกพัดหอมแล้วยิ้มให้อีกฝ่าย ตั้งใจใส่จริตจักก้านเต็มที่ ดวงตาของนางตีวงโค้งอย่างน่าเอ็นดูซ่งลี่เหยียนหางตากระตุกขึ้นมาเล็กน้อย เขาดึงหน้าต่างเข้ามาหากันดังโครม เมืองเอียนเสียมีเรือสินค้าล่องผ่าน ส่งสินค้าจากใต้ไปเหนือ ถ้าสายตาของคนทั่วไปมอง จะเห็นว่าเป็นทำเลทองของการค้าขาย แต่เสียดายในสายตาของสำนักเต๋า สถานที่แห่งนี้มีกลิ่นอายมรณะปกคลุมหนาทึบ ปีศาจออกอาละวาดไปทั่ว แค่ไอปีศาจที่ปกคลุมตอนกลางดึก ก็สามารถเอาชีวิตผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างไม่รู้ตัว ยังไม่พูดถึงปีศาจที่ออกอาละวาดจนทำให้นายอำเภอที่มารับหน้าที่ก่อนนี้8คนต้องตายอย่างปริศนาซ่งลี่เหยียนนำเอกสารของคดีเหล่านี้มาอ่านอย่างละเอียด ปรากฏการณ์ประหลาดเริ่มจากต้นปีนี้ นายอำเภอทั้ง8ถูกสัตว์ร้ายกัดตาย คนที่ดำรงตำแหน่งนายอำเภอนานที่สุดอยู่ไม่เกิน2เดือน สั้นที่สุดก็แค่2วัน ไม่มีใครจับสัตว์ร้ายตัวนั้นได้ ไม่มีแม้แต่ผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยซ้ำ ตำแหน่งที่ตั้งของโรงเตี๊ยมจางเติงนั้นแปลกประหลาด เพราะอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี รับกลิ่นอายมรณะไปเต็มๆ จะว่าไปแล้วถ้าโรงเตี๊ยมตั้งอยู่ที่นี่มานาน จะต้องเคยเกิดเหตุร้ายมาบ้าง อีกทั้งเถ้าแก่โรงเตี๊ยมยังเป็นหญิง นางดูแลกิจการมานานขนาดนี้ ไม่เคยเกิดเรื่องร้ายใดๆเลย จะเป็นไปได้หรือ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ